วันนี้เราจะมาตอบคำถามประจำสัปดาห์กดเข้าไปเลย เฮ้ย ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราจะมาเฉลยคำถามที่ประจำสัปดาห์มานะครับ ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ทุกคนกดแล้วใช่ไหมครับก็เข้าไปดูคลิปกันเลยไปกันครับ เข้ามาอยู่ในคำถามแล้วครับ คำถามข้อที่ 1 จากการแข่งขัน 3 วันทีมใดค้นคว้า Team of the Day ไปครองได้ ก็ทีม King of Gamer ครับนี่แหละกดเลย คำถามข้อ 1 ก็ตอบเสร็จไปแล้วครับกลับมาที่คำถามที่ 2 ครับ ทีมใดที่อยู่อันดับที่ 4 ของตาราง Total Score ใน 5 วัน ก็ทีม PC Esport นี่แหละครับกดเข้าไปเลยกดยืนยันเข้าไปเลย ก็เรียบร้อยแล้วครับ กับการตอบคำถามประจำสัปดาห์ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทำคลิปต่อไปของผมนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย